โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่มา ระยะทางด้านหน้า ว้าว ว้าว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  สุดยอดไปเลย อ่าอ่า โอนิซุกะไทเกอร์ชาแนล นะครับ อ่า อยู่กับพี่เจยาวไปนะทุกคน ก็แต่ว่าตอนนี้ สวัสดี สวัสดี ไอ้กัสน้องอ่า น้อง ที ยู ที สวัสดี อยู่กับพี่เจ พี่เจ แต่ตอนนี้พี่เจหาเจกับน้องเจษไม่เจอแล้วฮะเนี่ย ตอนนี้ ไปอยู่ไหนกันวะ อ่า โอเคปะเดินมาก่อน เดินมาก่อนนะ ไปเรื่อยๆอยู่กับพี่เจก่อนนะ อ่า ก็ไปไหนดี อ่า ไปพาชม บรรยากาศครับ บรรยากาศ อันนี้ก็ Adidas ว้าว Adidas ก็มี โปรใช่ไหมครับโปรจากนี่ก็เป็นอ่ารองเท้าแบบ สปอร์ตสปอร์ตเนาะ ก็เป็นของ Adidas เนาะก็รองเท้าวิ่ง อ่าแบบนี้ สปอร์ต แต่ตอนนี้พี่เจหาเจไม่เจอแล้วนะ สวัสดีทุกคน อยู่กับพี่เจ พี่เจอยู่เอ่อเมกาบางนาครับ เมกาบางนาเนาะ อ่า นี่ครับ Adidas แล้วก็ Under นะครับ Hoka นะครับ อยู่ทางด้านบนหมดเลยครับ Skechers ครับเดี๋ยวก็เป็นอ่าโซนรองเท้า Hoka ว้าว พี่เจชอบมากครับ <laughs> อ่า running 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 สาย running เลยในตอนนี้สุดๆลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็เป็น Hoka เนาะ Hoka ว้าวว้าวว้าวเป็นอ่าของแบรนด์ Hoka ครับผม สวยมากครับ เป็นอ่า running เนาะ running running เนาะ เป็นสปอร์ตครับผม ออกกำลังกาย ครับก็อ่ามีโปรโมชั่นนะครับ เขาก็มาจัดโปรโมชั่น ทางด้านนู้นก็เป็น เอช แอนด์ เอ็ม เสื้อผ้า เอช แอนด์ เอ็ม ว้าว Under Hoka Skechers อ่า สวยมากครับ Hoka นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ Hoka นะฮะทุกคน ก็สวยสุดๆไปเลยครับ อ่า เป็นสปอร์ตเนาะ ของ New Balance ก็มีครับโอ้มีหลายแบรนด์เลยทุกคนมีหลายแบรนด์เลย มีหลายแบรนด์เลยครับผม อ่า Saucony Vans ครับ Converse อ่า ทางด้านนี้ก็จะเป็นอ่า Zara นะครับ Zara ก็เป็นแบรนด์ Zara สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับพี่เจพี่เจพี่เจ รองเท้านี่ก็เป็นอ่า Vans ครับ Vans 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 สวยนะพี่ว่าโอเคเลยอ่ะ อันนี้ยอดฮิตครับ ครับ อ่าสวัสดี hello hello hi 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 อ่า Vans เนาะ นี่ก็เป็น Zara แต่ตอนนี้พี่เจ <laughs> อยู่พี่เจนะพี่เจอ่า my name พี่เจครับอ่า my name พี่เจ good afternoon ได้แล้วเนาะเริ่มบ่ายแล้ว good afternoon ครับ everyone my name is J for the channel Ji family ครับผม thank you for watching thank you very much thank you so much นี่ก็ this is start ครับ ก็เป็นอ่า start เลยครับเนี่ย โอเค อ่าฮะ นะครับเรียนต่อ let's go <laughs> ว้าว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  อ่า ครับ ภาพคมชัดไหมเอ่ย สวัสดีนะทุกคน สวัสดีครับ ภาพยังคมชัดไหมครับทุกคน ก็เป็น Sport World ครับผม อันนี้พี่เจอยู่ทางด้านหน้า อ่าเขียนว่า Sport World นะครับ เป็นอ่าสปอร์ต แบรนด์